สวัสดีครับ จากร้านธวัชชัยออโต้แอร์นะครับ ขอบคุณโอกาสดีๆ ที่ลูกค้านำ isuzu Mu-x ปี สองพันยี่สิบ คันนี้ หรือ สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้มาติดเป็นหุ้มเบาะหนังแท้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าติดออกมาแล้วจะเป็นยังไงกันบ้าง เผื่อจะเป็นตัวอย่างให้ใครหลายๆคนนะครับ จะสังเกตได้ว่าเบาะตัวนี้นะครับมีความคล้ายคลึงกับตัวของ V-Cross เลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสี หรือไม่ว่าจะเป็นสีด้ายนั่นเอง ความเข้ารูปของเขานะครับ เขาเลือกมาจาก ตัวของหนังแท้คู่ตัวเลย แล้วก็สีนะครับ เราเอาเลียนแบบมาจากตรงโคนโซนกลางที่มากับคู่ตัวรถเลย อันนี้คือมากับคู่ตัวรถนะครับ แล้วเอาสีเนี้ยมาทำเป็นสีเบาะทำให้สีนะครับมีความเข้ารูปลงตัวกันมากๆ พอเห็นแบบนี้นะครับ มันจะทำให้ภายในเนี่ยเข้ากันทั้งหมดเลย เวลาเรานั่งนะครับที่เป็นหนังแท้ที่มันอยู่ข้างหน้า หนัง พี ยู อยู่ข้างหลังมันดียังไง หนังแท้นะครับจะทำให้นุ่มสบาย สองนะครับคือไม่ร้อนหลังนั่นเอง อายุการใช้งานนานกว่าหนัง พี ยู แน่นอน หนัง พี ยู เนี่ยครับข้อดีของเขาคือเวลาเราใส่น้ำ ในกระเป๋าหลังนะครับ มันจะทำให้ไม่ไม่แพ้น้ำหรือไม่มีอาการพองนั่นเอง อันนี้คือข้อดีนะครับ แต่ถ้าใครอยากได้หนังแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยอมได้นะครับ ตามความต้องการเลย สีตัวนี้นะครับก็มีคนติดไปหลายแบบแล้วหลายสีด้วยนะครับ ตัวนี้พอเราติดแบบนี้ ภายใน เป็นสีอะไรนะครับ หุ้มแผงเราจะใช้เป็นสีนั้น เพื่อให้ได้ความใกล้เคียงได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราลองมาดูแถวสองกันบ้างนะครับ ว่าจะติดมาเป็นยังไง ตัวของแถวสองเนี่ย ติดเข้ารูปตรงรุ่นแบบนี้เลย รวมถึงหัวเบาะด้วยเนี่ย ผมมองว่ามันเหมือนคู่ตัวมากๆ ถ้าใครอยากได้เหมือนคู่ตัวนะครับ เบื้องต้นก็อยากให้ติดเป็นหุ้มเบาะ หนังแท้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลย นะครับ หุ้มทุกจุดจริงๆ แบบนี้เลย ส่วนแถวสามนะครับ ก็จะออกมาอยู่ในลักษณะนี้นะครับ ความเข้ารูปตรงรุ่น ดูดีมากๆครับ แล้วก็ มันลงตัวนะ หุ้มไปจนถึงข้างหลังเลย แล้วก็หุ้มเบาะแถวสองนะครับ ข้างหลังก็ยังเป็นกำมะหยี่เหมือนเดิม ถ้าเราอยากได้ความสะอาดเพิ่มเติมนะครับ ก็ติดพรม ห้าดี ลงไปเลย จะได้ความเข้ารูปที่ดีงามนะครับ ถ้าใครสนใจงานแบบนี้นะครับ ติดต่อร้านธวัชชัยออโต้แอร์นะครับ ขอบคุณโอกาสดีๆนะครับ ที่ลูกค้านำรถเข้ามาติดกับทางร้านนะครับ